Telefoon vergeten in dat
Hallo.
Ding te doen. Ik kan mijn telefoon zien door de venster.
Heb je pech?
Waar?
Ja, dan breekt die in onze auto.
Ja, door jou.
Is dat in de auto?
Ja, dat is in de auto.
Ja, dan laat het maar in de auto.
Ja, maar het is niet in een plek waar die kan me niet zien.
นี่ตรงนี้เจ๊แกจะเล่นใส่แมส
Ja, ja, samen. Jij moet daarvoor zorgen.
ตอนนี้เราอยู่ร้าน KFC กินข้าวเช้า KFC สัญญากับคนไว้ว่าสั่ง KFC มาให้กิน ก็เลยจะพามากิน KFC ก็เลยพานางมาจ้ะพี่น้อง จะมีเสียงเพลงจักจะใช้ได้ไม่ดูคลิปเนี่ยเนาะ ต้องมาดูกัน เจเดนลืมโทรศัพท์ไว้ในรถสั่งว่า ไม่ได้เก็บดี วางไว้ตรงนั้นแหละ ตรึงตรึง อันนี้วางพร้อมกันสี่คนก็เลยได้ออกมาข้างนอกเนาะ ป๊ากำลังรออาหารอยู่จ้ะ เดี๋ยวก็มาดูว่าไปสั่งอะไรไปด้วย แล้วให้ดูระเบียบของร้านอาหารก็คือเขาจะนั่งโต๊ะเว้นโต๊ะเนาะ ไปไหนแม่
ห้องน้ำ
เขาจะไม่ให้นั่งโต๊ะติดกันเห็นไหม อันนี้เขาก็จะแปะสติ๊กเกอร์ว่าห้าม ไม่ได้ใช้งานโต๊ะนี้อะไรเงี้ย แล้วเขามาข้างในก็จะแบบระเบียบดีเยอะ มีแอลกอฮอล์ให้ล้างมือจ้ะ ซึ่งก็โอเคในจุดนี้นะ ถือว่าใช้ได้ บรรยากาศในร้านก็จะนั่งเต็ม คือเขาไม่ได้ให้นั่งทุกโต๊ะ แต่บางคนเขาก็ซื้อแล้วกลับไปกินบ้านเลย เพราะว่าฟีลแบบกลัวอะไรอย่างเงี้ย หิวแล้วเนี่ย หิว หิว ป๊าไม่มาเลย ร้านมันเพิ่งเปิดได้ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวมาดูตอนป๋ามาว่าได้อะไรมาดึงพี่น้อง พังหมดโทรศัพท์แม่ พัง มาแล้วอาหาร เบาๆ นะ พิชิตา ได้ เจเดนด้วย จริงแล้วแม่อยากกินปลาทอดที่อยู่ตรงร้านปลา ไม่เผ็ด ไหนละซอส ก็ตัดทอดงา
Popcorn chicken.
ฮะ เป็นเซ็ตไม่มีกระดูกอ่ะคน ฟ้าไหน ฟ้าไม่กินเนื้อสัตว์จ้ะ
Ik heb ook gegeten. Ik heb ook gegeten.
เบลเยียมไม่มี แต่จีนมี แล้วนี่มีสองสาขาเบลเยียม อันเสิร์ฟ
Ja.
แล้วก็อะไรวะ
Custom.
50เมียไม่เล่นนะ
Een building, hè?
นั่นยังไม่มี It's not open yet.
Nee, een building.
Yeah, that's why I said otherwise มีก็คือ open ไง
Dit jaar.
กำลังเปิด เจนเล็กก็
Alles open.
ข้าวมีมัน 3-4 โต๊ะ ไม่ยังข้าวอยู่มั้ง
Oké.
คาเมล่าสวยนะ
Oh nee,
แม่สวยเลยนะ ใช่กล้อง โทรศัพท์ Huawei P40 เอ้ย P30 Pro สวยเลยแบบ
En toen nog een
จริง
Wow.
โรดี้ก็เป็นคนสวยตื่นมาก็สวยเลย เขาเปิดเพลงเสียงดังๆ
Dat vind ik zo.
กินกับส้มตำกันเลยนะ นะ ตั้งใจมาเรียนตลาด ซื้อปลามาให้พี่มี่ทำ ทำปลาราดพริกให้พี่มี่ดาว อยากกิน Chicken เลย chicken corn ไก่ป๊อปเป็น อิ่มแล้วแบบ เช่นกินข้าวลูก
Sorry.
มันแบบคิดอะ อิ่มแล้วพี่น้อง เอาดู สมาชิก ทุกคน ที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้บายบาย อร่อย กินทุกวันแม่อ้วนทุกวันนี้ก็อ้วนแหละ พอแล้ว เป็นกำลังใจก็ได้ติดตามกดติดตามกดกระดิ่ง มาด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า